ค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ กลับมาพบกับช่อง Memindmont tarot channel นะคะสำหรับคลิปนี้เราอยู่กันกับคลิป random ดวงความรักของชาวธาตุดินนะคะ ชาวราศีมังกร ราศีพฤษภ แล้วก็ราศีกันย์เนาะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าดวงความรักของชาวธาตุดินนะคะ จะเป็นอย่างไรบ้างนะ ใครที่เข้ามาแล้วนะคะ วันฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ เรามาดูกันว่าใครนะคะที่คุณจะมีผลต่อใจเขานะคะในช่วงเวลานี้นะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยเนาะ พลังงานความรู้สึกนะคะ พลังงานตัวตนของชาวธาตุดินนะคะ จะเป็นอย่างไรบ้างนะ มันต้องบอกก่อนว่าคลิปนี้เป็นคลิปพลังงานภาพรวมนะคะ สามารถรับชมรับฟังเพื่อความบันเทิงได้ หรือถ้าใครที่รู้สึกว่าเรื่องราวพลังงานในคลิปนี้นะคะ ตรงกับตัวคุณเนาะ ก็สามารถที่จะนำคำแนะนำต่างๆต่างๆจากไพ่เนี่ยไปลองปรับใช้กันได้นะคะ ต้องบอกว่าเป็น อยากให้เพื่อนๆเหมือนกับรับฟัง เอาพลังงานบวกไปนะคะ ไม่อยากให้เก็บไปคิดมากไม่สบายใจนะคะ เป็นภาพรวมเท่านั้นเนาะ โอเคมาเริ่มกันเลย พลังงานนะคะที่ขึ้นมาของชาวธาตุดินนะคะ มีไพ่สิบดาบนะคะขึ้นมาเนาะ มีพลังงาน Wheel Fortune นะคะ มีพลังงาน The Empress แล้วก็มีสองไม้เท้านะคะขึ้นมาเนาะ พลังงานของชาวธาตุดินในช่วงเวลานี้นะคะ มนว่าคุณกำลังจะ clearing กับพลังงานปัญหาความรู้สึกอะไรที่มันติดอยู่ในใจของเรา หรืออะไรที่มันเป็นแนวทางที่เรารู้สึกเออมันก้าวไปได้ลำบากนะคะ กับชีวิตความรู้สึกของตัวเราเนาะ คือเรารู้สึกว่าคุณจะพยายามเคลียร์เกี่ยวกับปมหรือพลังงานอะไรเหล่านั้นให้มันแบบ จบไป ending ไปนะคะ แล้วก็มาฟื้นฟูหรือว่าปลดล็อกตัวเองให้มีความเป็นอิสระมากขึ้นในการใช้ชีวิตหรือว่าในการตัดสินใจในสิ่งต่างๆที่จะเกิดขึ้นนะคะ ทีนี้ทิศทางพลังงานเป็นยังไงมันมีในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นเนาะ มีในทิศทางของโอกาส ความสุขสมบูรณ์ในชีวิต การงานการเงิน นะคะ พลังงานความรักความรู้สึกเนี่ยคุณรู้สึกว่าถ้าเข้ามาเราต้องตอบโจทย์คุณ เข้ามาเราต้องแบบเติมเต็มให้คุณ ไม่ใช่เข้ามาแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันมีความขาดขาดเกินเกินในส่วนพลังงานความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะที่เกิดขึ้นเนาะ ก็มองว่ามันเป็นโอกาสความสุขสมบูรณ์ที่จะเกิดขึ้นกับ ตัวคุณนะคะ ทีนี้พลังงานเนี่ยไพ่ขึ้นสองไม้เท้าขึ้นมา เรารู้สึกว่าน่าจะมีพลังงานของการทิศทางของการที่แบบ อยากจะไปต่อหรือว่าทิศทางพลังงานที่เรารู้สึกว่าเออน่าจะได้มีการ เรียนรู้หรือ planning มีการวางแผนวางแผนนะคะ เกี่ยวกับอนาคต partner คู่รักความรักรูปแบบความรักของเราที่เราอยากจะมีนะคะ ในอนาคตข้างหน้า planning ว่าอยากจะเป็นประมาณไหนยังไงเนาะ มีความรู้สึกว่าในช่วงเวลานี้นะคะ เป็นช่วงที่ชาวธาตุดินคุณก็ planning แล้วก็มีทิศทางในการเปลี่ยนแปลงในชีวิตที่กำลังจะเกิดขึ้นแล้ว เป็นจังหวะ เป็นช่วงเวลาของคุณที่กำลังจะก้าวเข้ามา เข้ามาแล้วในช่วงเวลานี้นะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไงบ้างเนาะ พลังงานนะคะที่จะเกิดขึ้นนะคะ ในช่วงระยะเวลาต่อจากนี้นะ มนขอดูหน่อยว่าพลังงานนะคะของชาวธาตุดินเนาะจะเป็นอย่างไรอีกบ้างนะคะ พลังงานของชาวธาตุดิน ชาวราศีมังกร ราศีพฤษภ แล้วก็ราศีกันย์นะคะ ในช่วงเวลานี้ไพ่มีขึ้น หก ดาบนะคะ มีพลังงาน แปด ดาบ มีพลังงาน สาม ไม้เท้า มีพลังงาน Queen of Wands นะคะ ราชินีถือไม้เท้าเนาะ มันมองว่าเป็นโอกาส เป็นพลังงานรูปแบบที่คุณกำลังจะได้เจอได้เจอ แล้วมันมีทิศทางของ passion พลังงานมากขึ้นนะคะ ในการใช้ชีวิตของคุณเนี่ย ไม่ได้เป็นการใช้ชีวิตไปแบบ เอ้ย ไม่มีเป้าหมาย มันรู้สึกว่าคุณมีความหวังอะไรเกิดขึ้นในความรู้สึกอยากที่จะ move move on จากปัญหาอะไรบางอย่าง หรืออยากที่จะก้าวไปข้างหน้าในทิศทางที่คุณอยากจะไปจริงๆนะคะ เรารู้สึกว่ามันมีการอยาก move จากสิ่งบางอย่างเนาะ บางสถานการณ์นะคะ แล้วก็มีแนวทางในการที่จะไป ทีนี้เนี่ยพลังงานขึ้นมามีในรูปแบบของเงื่อนไขความรู้สึกพลังงานแปดดาบที่เป็นแนวทางของการที่มันเป็นเงื่อนไขทางความรู้สึกบางอย่างเกิดขึ้นมาด้วย เอ่อ เหมือนกับมีทิศทางพลังงานที่เป็นข้อจำกัดอะไรบางอย่างที่เกิดขึ้นเนาะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็พลังงานสามไม้เท้าเนี่ยขึ้นมาเรารู้สึกว่าเออมันน่าจะอยู่ในเวของการจังหวะของการรอคอย จังหวะของการที่มีแนวทางนะคะ สิ่งต่างๆเกิดขึ้นแล้วมันมีจังหวะของการรอคอย คนที่คุณดีลอยู่คุยอยู่อาจจะเป็นความรักความสัมพันธ์นะคะ ที่มีระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้องก็ได้เนาะ แล้วก็รู้สึกว่าเป็นช่วงเวลาที่คุณกำลังมี passion มีจุดมุ่งหมายกับอะไรสักอย่างหนึ่ง มุ่งมั่นตั้งใจ เหมือนว่าคุณเป็นคนที่ success นะ มีความมั่นคงในเรื่องของการงานพื้นฐานคุณเป็นคนแบบพยายามมุ่งมั่นกับเป้าหมายแล้วก็ความสำเร็จที่วางไว้มากๆนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าพลังงานนะคะจะเป็นอย่างไรอีกนะ ชาวธาตุดินนะคะ มีไพ่ขึ้น The Moon มาด้วย มี Seven of Cups นะคะ คุณน่าจะมีโอกาสหรือว่ามีทางเลือกอะไรเข้ามาด้วยนะในช่วงเวลานี้นะคะ บางคนอยู่ในจุดของการเริ่มต้นนะคะ กับอะไรสักอย่างหนึ่งซึ่งเป็นแนวทางที่เราตัดสินใจแล้วว่ามันแบบ มันดี มัน happy มันโอเค ประมาณเนี้ย เออ ก็เริ่มต้นไปในแนวทางของคุณนั่นแหละ เรารู้สึกว่าคุณมีเป้าหมายแล้วเริ่มมี passion และฉะนั้นเนี่ยความพยายาม ความแบบทุ่มเทไม่ได้ย่อท้อต่อปัญหาอุปสรรคที่มีเลย เพราะอยากจะ success กับชีวิต อยากจะไปอยู่ในจุดที่ประสบความสำเร็จอย่างที่ตั้งใจนะคะ ประมาณนี้เนาะ พลังงานที่ขึ้นมานะ อ่ะ ทีนี้เราไปดูกัน ก็รู้สึกว่าคุณแอบมีความคิดเยอะเหมือนกัน มีบางเรื่องที่คุณอาจจะมีความกังวลใจหรือลังเลไม่แน่นอนในความรู้สึกอยู่นะคะ มนมองว่าคุณอาจจะใช้เวลาในการประเมินดูว่าเราเหมาะกับทางเลือกไหน เหมาะกับโอกาสไหนเนาะ ในการที่จะไปต่อหรือว่าในทิศทางต่างๆที่เกิดขึ้นเนาะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าพลังงานที่จะเกิดขึ้นนะคะ จะเป็นอย่างไรบ้าง พลังงานทิศทางนะคะของคนที่เขา รู้สึกว่าคุณมีผลต่อใจเขาอะ พลังงานเขาเป็นยังไงเรามาดูกันสิ ไพ่ขึ้นสองดาบนะคะ มีพลังงานห้าดาบขึ้นมา มีพลังงานหกถ้วยแล้วก็หนึ่งถ้วยนะคะ เพราะว่าคนคนนี้น่าจะเป็นคนที่คุณอาจจะรู้จักหรือว่าคุ้นเคยกันมาก่อนหน้านี้แล้ว หรือว่าเคยเห็นหน้าค่าตากันมาบ้าง อาจจะเป็นเพื่อนเก่าคนรู้จักหรือว่าคนที่คุณอาจจะเคยผ่านตามานะคะ เรารู้สึกว่าถ้าเป็นคนที่เคยคุยเคยดีลกันก็ได้นะ คนที่คุณอาจจะเคยคบหรือคนเก่าๆของคุณได้ ไพ่ขึ้นพลังงาน Six of Cups อยู่ถิ่นฐานบ้านเกิดเดียวกันแบบนี้นะคะ เอามันมีอะไรเก่าๆเข้ามาวนเวียนเนาะ ถ้าพลังงานของคนคนนี้เรารู้สึกว่าน่าจะเป็นคน ที่คุ้นเคยกันมาก่อน แล้วก็มองว่าเขาคนนี้เป็นคนที่มีโอกาสในชีวิตนะคะ แต่ว่าในช่วงเวลานี้อาจจะมีความลังเล มีความสับสนว่าจะแบบเวไหนหรือยังไงเนาะ มีทิศทางพลังงานที่เกิดขึ้นคือโอกาสในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ที่ปรากฏขึ้น อ๋อ ไพ่ขึ้นหนึ่งถ้วยขึ้นมา เรารู้สึกว่าคนคนนี้ค่อนข้างจะมีความตรงใจคุณอยู่เหมือนกัน แบบตรง type ตรงสเปคของชาวธาตุดินนะคะ แบบ ก็ค่อนข้างที่จะ มีบุคลิกลักษณะหรืออะไรที่ดู ดูดีตรงตามที่คุณ list ไว้หรือตรงตามคนในสเปคคุณน่ะ เออ ลักษณะท่าทางหน้าตา คือถูกใจนะ มนว่าเป็นโอกาสของความรักที่เข้ามาแล้วคุณก็ถูกใจมันมีความแบบ บรรยากาศของความน่ารัก ความเอาใจใส่ take care อะไรอยู่ในช่วงเวลานี้ด้วย แล้วก็เห็นถึงเงื่อนไขหรือข้อจำกัดบางอย่างที่เป็นปัญหาอุปสรรคนะคะ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าพลังงานมันจะเป็นอย่างไรเนาะ พลังงานเพิ่มเติมนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้พลังงานเพิ่มเติมนะคะ ที่จะเกิดขึ้น คุณขอดูหน่อยว่าพลังงานนะคะของคนคนนี้เนี่ย เอ่อ ทำไมคุณถึงมีผลต่อใจของเขานะคะ เรามาดูกัน ทำไมชาวธาตุดิน ชาวราศีมังกร ราศีพฤษภ แล้วก็ราศีกันย์นะคะ ถึงมีผลต่อใจของเขานะ ไพ่ขึ้นอัศวินถือถ้วย มีพลังงาน The Lover นะคะ มีพลังงานหกถ้วย แล้วหกถ้วยมาอีกแล้ว รู้สึกว่าน่าจะคุ้นเคยเป็นความรู้สึกของบรรยากาศที่น่ารักในความสัมพันธ์ก็ได้ คือเรารู้สึกว่ามันมี มันเป็นในเรื่องของโอกาสทางความรัก เป็นในเรื่องของการแบบ ที่เป็นการนึกถึงความทรงจำดีๆ นึกถึงความทรงจำเก่าๆ อาจจะเกี่ยวกับเรื่องราวของระหว่างคุณแล้วก็เขาก็ได้นะคะ เป็นพลังงานที่เรามองว่าเออมันก็ อยู่ในจุดอยู่ในเวที่ เอ่อ น่าจะ มันมี passion มันมีพลังงานความรักขึ้นมาอยู่ด้วยในตรงนี้ พลังงาน The Lovers ขึ้นมานะคะ มนว่า เอ่อ ที่คุณมีผลต่อใจเขาเนี่ย เพราะว่าคุณน่าจะดึงดูดเขา แล้วก็คุณค่อนข้างเป็นคนที่ มีโอกาส มี choice มีตัวเลือก แล้วมีเสน่ห์มากๆ คุณเป็นคนที่ดูดีคนหนึ่งเลยอะ แต่งตัวดี บุคลิกภาพดีนะคะ บางคนรู้สึกว่ามีความ friendly มีความขี้เล่น มีความแพรวๆในตัวเอง มีความ shine ของตัวเองอะ แล้วก็มีความน่ารัก มันมีบรรยากาศที่แบบสื่อถึงความน่ารักได้ คุณอาจจะเป็นคนที่ take care ดูแลคนอื่น หรือเอาใจใส่คนอื่นดี มีความน่ารักน่าเอ็นดู แล้วก็มีความรู้สึกว่าในขณะเดียวกันนะคะ ถ้าในความรู้สึกของเขาก็มองว่าคุณเป็นคนที่มีวุฒิภาวะ มีเหตุมีผล มีความเป็นผู้นำ มีความเป็นผู้ใหญ่ แล้วก็ เหมือนกับถ้าเขาได้เริ่มต้นหรือว่าได้ เอ่อ สามารถที่จะเริ่มต้นในการเรียนรู้ ในการที่ให้คุณได้เปิดใจเนี่ย มนว่ามันเป็นอะไรที่น่าจะตอบโจทย์ตัวเขานะคะ เขามองว่าคุณเป็นโอกาสทางความรักที่ดีนะ ในการที่จะเข้ามา ในการที่จะรู้สึกดีๆด้วยนะคะ คือมันมีพลังงาน passion ความรักความรู้สึกขึ้นมาในช่วงเวลานี้ คือบางคนอาจจะเป็นการตกหลุมรักอะไรแบบนี้ พลังงานแบบนี้ก็ได้ หลงใหลในตัวคุณ หรือมีความรู้สึกว่าเออคุณ คุณดู น่ามอง อืม ประมาณนี้นะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูกันว่าพลังงานจะเป็นอย่างไรอีกเนาะ พลังงานเพิ่มเติมนะคะ ลองขอดูหน่อยว่าพลังงานนะคะ ของตัวเขาเนาะ เอ่อ เขาเนี่ย planning หรือว่ามีมุมมองเกี่ยวกับ ความรักความสัมพันธ์นี้ยังไงบ้างนะคะ คนที่คุณมีผลต่อใจเขานะ ไพ่ขึ้นพลังงานแปดเหรียญนะคะ เราขอดู planning ของเขาหน่อยสิ เจ็ดไม้เท้า มีพลังงานหนึ่งดาบ The Hangman แล้วก็มีพลังงานสิบเหรียญขึ้นมานะคะ มันเป็นรูปแบบหรือว่าโอกาสในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้น มันเป็นพลังงานของโอกาสทางความรัก เป็นพลังงานในรูปแบบที่มันเป็นการแบบ มีแนวทางความสำเร็จหรือว่าแนวทางต่างๆที่เกิดขึ้นแล้วมันมันมีทิศทางในการที่จะชัดเจนขึ้น เคลียร์ชัดขึ้นประมาณนี้นะคะ การพยายามความมุ่งมั่นความตั้งใจเนาะแล้วก็ เรารู้สึกว่าเขาจะเข้ามาอาจจะได้พูดคุยกับคุณอย่างจริงจัง ได้เคลียร์ประเด็นอะไรต่างๆ ที่มันอาจจะมีการติดค้างกันนะคะ คือตัวเขาอะอยากเข้ามาด้วยความนิ่ง ใช้สตินะคะ ไม่ได้แบบ โอ้โฮ เข้ามากดดันหรือวุ่นวายอะไรกับคุณขนาดนั้น แต่รู้สึกว่าเขาจะมาด้วยใน เวย์ ที่แบบทำให้คุณอึ้งเหมือนกัน คือเรารู้สึกว่าเข้ามาแล้วเป็นการเติมเต็มความรู้สึกซึ่งกันและกัน เป็นฟีลลิงความอบอุ่น ความอ่อนโยน ความเป็นฟีลลิงของความปลอดภัยประมาณนี้นะคะ ที่ในสิ่งที่แบบจะได้เห็นจากเขานะ แล้วก็รู้สึกว่ามันมีการโฟกัสมาที่คุณอย่างเต็มที่ สมมุติถ้าใครรอคอยการโฟกัส หรือว่า เอ่อ มีความรู้สึกว่าอยากได้ความสัมพันธ์ที่เขาจะพยายามนี่ มีทั้งการโฟกัสแล้วก็ความพยายามเลย ไพ่ขึ้นเจ็ดไม้เท้า แล้วก็มีไพ่ขึ้นแปดเหรียญขึ้นมานะคะ ประมาณนี้เนาะ ทีนี้ทิศทางพลังงานที่เกิดขึ้นจะเป็นอย่างไรอีกนะคะ ทิศทางพลังงานที่เกิดขึ้นเนาะ มนขอดูหน่อยว่า แล้วถ้าเกิดเขามีการ take action มาเนาะ ในทิศทางความรู้สึกของตัวคุณน่ะ ชาวธาตุดินคุณเองอ่ะจะมีความคิดหรือว่ามีความรู้สึกยังไงบ้างคะไพ่ขึ้น The Empress มี The Star นะคะ มีพลังงานเก้าดาบ มีพลังงานราชินีถือเหรียญ แล้วก็มีพลังงานอัศวินถือดาบเนาะ มันเป็นพลังงานรูปแบบในเรื่องของโอกาส เอ่อ ความชัดเจน การต่อสู้ การลุยค่ะ ลุยกับปัญหาอุปสรรคต่างๆ แล้วรู้สึกว่าในความรู้สึกคุณก็รู้สึกว่า เออ มันมีความรู้สึกที่ เออ เราพร้อมที่จะไปต่อเหมือนกัน เอ่อ คุณแอบมีความกังวลไหม มี คุณแอบมีความคิดเยอะคิดมากเหมือนกันนะคะ แต่มนมองว่าคุณก็มองเริ่มจะเห็นปลายทางเหมือนกันว่าถ้าเขามีจุดโฟกัสและความพยายามประมาณนี้เนี่ย ถามว่ามันมีทิศทางในการที่จะไปต่อหรือยังอยู่ในเวไหนได้ไหม มนว่าก็ ก็มีโอกาสนะคะ แล้วก็มันมีในเรื่องของการตอบโจทย์คุณได้ในบางอย่างด้วยนะ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยว่านะคะ ถ้าในส่วนของคำแนะนำเนาะจากไพ่นะคะ เขาอยากจะบอกหรือว่าให้คำแนะนำอย่างไรกับคุณบ้างคะ ชาวธาตุดิน ชาวราศีมังกร ราศีพฤษภ แล้วก็ราศีกันย์นะคะ ในส่วนของคำแนะนำจากไพ่อยากจะบอกอะไรชาวธาตุดินคะ Two of Wands นะคะ มีพลังงาน The Magician มีพลังงาน The Chariot นะคะ แล้วก็มีพลังงาน แปดถ้วย มี ห้าถ้วยด้วยนะคะ ไพ่ออกมาบอกว่าเหมือนคุณบางคนอาจจะมันมีการจมอยู่กับบางสถานการณ์หรือว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตไหม มันมองว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้มันก็อาจจะไม่ได้อยู่ในเวหรือว่าอยู่ในทิศทางที่เราจะมีความรู้สึกว่าเออมัน มันดีต่อใจเราขนาดนั้น หรือมันแบบ เอ้ย มันแฮปปี้ใช่ไหม มันก็เราเรียนรู้มันมาเป็นบทเรียนดีกว่า แต่ถ้าเราเรียนรู้แล้วมากดดันตัวเองบอกเฮ้ยกลัวความผิดพลาดอยู่ตลอด ยังไงเราก็ไม่สามารถที่จะ ก้าวไปอยู่ในจุดที่มันดีขึ้นได้ ถ้าเราไม่เอาบทเรียนมาเป็นการเรียนรู้จริงๆนะคะ แต่เราไปจมอยู่กับบทเรียนนั้นน่ะ อืม แล้วก็ไม่กล้าที่จะเผชิญหรือเริ่มต้นใหม่อย่างแท้จริงเนี่ย เรารู้สึกว่าไม่ว่าคุณจะไป เริ่มต้นหรือว่าไปเจอไปเจอกับความสัมพันธ์ในรูปแบบไหน ก็ ไม่สามารถที่จะแบบว่า โฟลว์ ไปได้แบบ สบายๆอะไรแบบนั้นนะ คือเรารู้สึกว่ามันก็มีการปรับตัวแหละ แต่ถ้าคุณ คุณรู้จักในการที่จะปล่อยวางกับบางอย่างบ้าง ก็น่าจะเป็นเรื่องที่ดีขึ้นนะคะ คือไพ่ขึ้นมาบอกว่าช่วงเวลานี้น่าจะเป็นช่วงเวลาที่ดีที่คุณจะได้ planning วางแผน วางแผน อ่า วางแผนเกี่ยวกับเป้าหมายชีวิต เกี่ยวกับแนวทางในการที่คุณจะมุ่งไป ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องราวความรักก็ตามเนาะ สมมุติเราวาง planning เกี่ยวกับ partner อนาคต ทิศทางที่เราจะไป แล้วก็อยากให้มีความมุ่งมั่นตั้งใจ อย่าแบบไปย่อท้อกับอุปสรรคที่เราเจอระหว่างทางเนาะ เพราะปลายทางมันก็ มีโอกาสที่คุณจะได้ planning ไปถึงพลังงาน partner ที่คุณจะได้เจอ ได้เจอคนที่เขาตรงใจคุณ คนที่เขาตรงใจกับคุณในเรื่องของการวางแผนอนาคต หรือว่าทิศทางมุมมองมันไปด้วยกันได้แบบนี้นะคะ เรารู้สึกว่าเป้าหมายของคุณน่ะมันมีจุดที่จะบรรลุอยู่ มีจุดที่จะได้ดึงดูดคนที่ใช่เข้ามา แล้วก็ อยากให้คุณลองพิจารณาดูเนาะว่า ช้อยหรือว่าโอกาสที่เข้ามา หรือว่าคนที่เข้ามา take action เนี่ย เขามีการปรับตัว หรือว่าเขามีแรงสั่นสะเทือน แรงดึงดูดมาถึงคุณมากน้อยแค่ไหน มันมีพลังงานอะไรที่คุณรู้สึกว่า เอ้ย มันเนี่ยแหละคือใช่ดีต่อใจ นะคะ ลองดูแล้วกันพิจารณาดูว่าตรงกับเป้าหมาย ตรงกับ list ของคุณไหม ที่คุณต้องการจริงๆไหม หรือมันปรับอะไรกันได้บ้างไหม ประมาณนี้นะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันหน่อยว่าจะมีลัคนาหรือว่ามีราศีอะไรบ้างนะคะ มาดูกัน ชาวเมถุนนะคะ ชาวสิงห์ค่ะ ชาวมังกรนะคะ มีชาวกรกฎนะคะ ประมาณนี้นะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ มันฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาพบกันในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ